คุณเป็นครอบครัวหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ซื้อน้ำแร่บรรจุขวดดื่มเป็นประจำในครอบครัว แล้วเคยคำนวณไหมครับว่าค่าใช้จ่ายต่อครอบครัวของการดื่มน้ำแร่เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือนหรือต่อปีก็ตาม ผมอยากจะชวนคุณมาลองคำนวณดูเล่นๆครับว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นน้ำดื่มน้ำแร่ของครอบครัวเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ สมมุติว่า1คนดื่มน้ำ2ลิตร น้ำแร่บรรจุขวดนำเข้าเฉลี่ยต่ำสุดลิตรละ60 บาท แปลว่า1คนจะมีค่าใช้จ่าย120 บาทต่อวัน ถ้าครอบครัวคุณมี4คนนะครับ ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มเป็น480 บาท ใน1เดือนมีค่าใช้จ่าย 14,800 บาทครับ และใน1ปีค่าใช้จ่ายทั้งครอบครัวสำหรับน้ำดื่มอย่างเดียว 180,000 บาทครับ ไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ ถ้าเช่นนั้นทำไมเราไม่ลองมองหาเครื่องผลิตน้ำดีๆสักเครื่องหนึ่งที่มาตรฐานสูงๆใช้ได้กับทุกคนในครอบครัวและใช้ได้ยาวนานถึง20 ปีแล้วครับ ผมขอแนะนำเครื่องผลิตน้ำคังเก้นครับ เป็นเครื่องที่ใช้ในโรงพยาบาลญี่ปุ่นมากว่า 47 ปี มาตรฐานเครื่องมือแพทย์ และสามารถที่จะทำให้ทุกคนในบ้านได้รับน้ำดื่มและน้ำใช้อย่างดีที่สุดด้วย แล้วคุณจะได้พบคำตอบว่าเครื่องผลิตน้ำที่ดีสำหรับทุกคนในครอบครัวนั้นทำให้คุณและคนที่คุณรักมีสุขภาพดีนั้นมีอยู่จริงครับ น้ำคังเก้นมี 3 คุณสมบัตินะครับที่ไม่มีในน้ำบรรจุขวดหรือเครื่องกรองทั่วไป คุณสมบัติข้อที่ 1 ก็คือคังเก้นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ถือว่าดีที่สุดนะครับทำให้คุณชะลอวัยห่างไกลโรคร้ายแรงครับ คุณสมบัติข้อที่ 2 ก็คือมีกลุ่มโมเลกุลเล็กนะครับที่ซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีและขับของเสียออกจากร่างกายได้ดีทำให้คุณดีท็อกซ์ได้ในทุกๆวันครับ และคุณสมบัติข้อที่ 3 คือมีค่า pH ที่เป็นด่างนะครับ ความเป็นด่างจะช่วยปรับสมดุลร่างกายที่เป็นกรดอยู่ตลอดเวลาให้กลับมามีสุขภาพดีอย่างยั่งยืนครับ ข่าวดีนะครับ ตอนนี้ KangenSiam มีโครงการตรวจเช็คสุขภาพจากน้ำดื่มประจำของคุณถึงบ้านฟรีครับ เราจะตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มประจำบ้านที่มาของปัญหาสุขภาพ พร้อมวิเคราะห์สุขภาพเบื้องต้นและข้อแนะนำในการดื่มน้ำที่เหมาะสมให้กับคุณครับ เราจะสาธิตคุณสมบัติน้ำเพื่อสุขภาพ และให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การแพทย์และเวชศาสตร์ชะลอวัย และสุดท้ายให้คุณได้ทดลองดื่มและใช้น้ำประเภทต่างๆ ซึ่งเครื่องนี้ผลิตน้ำได้ 5 แบบ 7 ระดับ เพื่อการมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนทั้งครอบครัวครับ อย่าพลาดโอกาสที่จะทำให้คุณและครอบครัวมีสุขภาพที่ยั่งยืนนะครับ เงินอาจจะซื้อชีวิตไม่ได้ แต่เงินสามารถซื้อเครื่องผลิตน้ำดีๆ ได้เอาไว้ป้องกัน ดูแลสุขภาพ ไม่ให้เจ็บป่วย และห่างไกลโรคร้ายแรงครับ ถ้าคุณสนใจในโครงการเช็คสุขภาพนี้ add ไลน์ KangenSiam มี at sign ข้างหน้าด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าเช็คสุขภาพมา แล้วเราจะได้เจอกันที่บ้านคุณแน่ ๆ นะครับ กลับมาดูแลสุขภาพของตัวเองและครอบครัวด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ผม CJ KangenSiam ครับ KangenSiam น้ำเปลี่ยนชีวิต แล้วพบกันที่บ้านคุณนะครับ